สวัสดีครับเศษปลาฟิชชิ่ง
เอา วันนี้นะครับผมไปตกปลากับนักแคะมาไปตกปลาชะโดมาแล้วมันไม่ค่อยกินนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับมาลองตีปลากรายเพราะว่าตามกันมาเป็นเดือนแล้วนะฮะก็ยังแอบลุ้นอยู่นะครับพอดีไปคุยกับนะฮะลูกพี่มานะครับเรื่องเทคโนเทคนิคการตกนู่นนี่นั่นนะครับก็อยากมาลองแหละเพราะว่ามาหลายรอบแล้วนะครับก็ได้แต่เสียวๆนะฮะกัดบ้างหลุดบ้างก็ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรก็วันนี้ก็ตั้งใจเลยแหละช่วงนี้ก็จะแบบว่า ทำคอนเทนต์ตกปลากรายไปก่อนนะครับอยากโดนมากจริงๆก็หวังว่าวันนี้มันจะมีผลงานนะแล้วก็นี่ <laughs> ไปสอยคันใหม่มาเป็นคัน light jig นะครับ คัน jig ทะเลนะ weight ดี หนึ่งสาม แล้วก็คือจะเอามายก ยกเหยื่อนี่แหละ มันค่อนข้างจะแบบแข็งหน่อยนะแล้วก็ sense มันมันดีหน่อยนะมันมันรู้สึกถึงถึงเหยื่อได้อะไรประมาณนี้นะผมก็อธิบายไม่ค่อยถูก <laughs> มันจะช่วยในการสร้าง action เหยื่อนะผมชอบมันประมาณนี้นะแล้วก็ weight ค่อนข้างแข็งดีด้วยก็น่าจะดีแหละเดี๋ยวมาลองใช้กันนะครับ ก็เอา ตัดด้ามมันหน่อยนึง ตัดแบบรีบๆนะครับก็จะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะมีปลากรายไปให้เพื่อนๆได้ดูหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องเอาให้ได้ครับ นี่ เรามัน นั่งลอยๆอยู่แถวนี้ ตีได้ซ้ายขวา มันจะมีหลุมนี้ หลุมหนึ่งแล้วก็แถวนี้ ซึ่ง ก็เสี่ยงต่อเหมือนกันนะครับ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เม็ดขึ้นอีกแล้วนะ อะไรครับเนี่ย จะกัดไหมเนี่ย มีแต่เม็ดพิธีรีตองเยอะเหลือเกินนะครับปลากาย ผมอาจจะต้องปิดปิดเปิดเปิดก่อนนะครับกล้องนะฮะเพราะว่าอากาศร้อนกล้องร้อนแล้วก็บางทีมันก็ไม่ทำงาน เปิดค้างไว้นะปลามันก็ไม่ค่อยกินครับแบตก็จะหมด <laughs> เนี่ยฮะการถ่ายทำ เฮ้ย ถ้าปลาไม่ชุมจริงๆก็โอกาสที่เปิดกล้องค้างไว้แล้ว เจอตอนมันกัดเหยื่อเนี่ยมันก็ มันก็จะยากนิดนึงนะครับ วนมันไปเรื่อยๆครับ จะพยายามนะฮะ ลงไปเม็ดตามเม็ดตามนะครับแต่ว่า มันไม่กัดครับ อะไร โอ้โห ดู ตายห่าแล้ว กำมัง นี่ครับกำมังนะครับ โอ้โหเกี่ยวเข้าเนื้อเลย เเกี่ยวข้างเดี๋ยวเราปล่อยนะฮะตัวนี้ไม่ได้เอา น่าจะต้องลองย้ายอีกที่หนึ่ง เอามันยากด้วยกันนะเนี่ย คันหกฟุตหนึ่งแต่ว่าผมตัดมาเหลือห้าฟุต ก็ กับเวลาเข้าหมายก็ ก็โอเค
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงกลางๆคลิปเนี่ยนะครับผมก็จะขออนุญาตเพื่อนๆนะครับมาแนะนำวิธีที่ผมใช้ตกปลากรายในวันนี้นะครับที่จริงมันก็เป็นวิธีที่เขาใช้กันทั่วไปนะครับก็ได้สอบถามจากเพื่อนๆนะครับพี่ๆที่เป็นนักตกปลาหลายๆท่านนะครับแล้วก็ศึกษาวิธีจากคลิปวิดีโอบ้างเพื่อที่จะตกปลากรายให้ได้สักทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตัวนานแล้วนะครับไอ้บ่อที่เคยกินดีๆกินง่ายๆเขาก็ไม่ได้ให้ตกแล้วครับก็เลยต้องหาหมายหาที่ใหม่ๆตกกันนะครับแล้วก็ไอ้คลองที่มาตกเนี่ยมันกินเบ็ดยากมากนะฮะก็เลยอาจจะต้องใช้เทคนิควิธีนิดหน่อยนะครับให้เหมาะสำหรับพื้นที่นี้นะฮะก็ลองอยู่หลายวิธีแล้วนะครับก็เลยมาใช้วิธีนี้นะครับซึ่งก็มีตัวกัดแล้วก็มีตัวตบนะฮะก็เลยพยายามใช้มันมาเรื่อยๆเวลาเหวี่ยงเบ็ดไปเนี่ยนะครับผมก็จะปล่อยเหยื่อให้ตกถึงพื้นก่อนแล้วก็ ยกคันแรงๆเลยนะครับก็เพื่อให้เหยื่อมันยกตัวขึ้นมาเร็วๆแล้วก็ปล่อยตกแล้วก็ยกแรงๆนะครับวิธีนี้ที่ถามพี่ผมมานะครับเขาเรียกการยกคันแบบให้มันดังเฟียบอะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับผมเรียกไม่ค่อยถูกครับเน้นปฏิบัติอย่างเดียวนะฮะก็ดูตามในคลิปเอาแล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้แหละแล้วผลลัพธ์ที่ได้แบบเฮ้ยปลาแม่งกัดดีเว้ยเฮ้ยวันนี้ผมก็ใช้วิธีนี้มันทั้งวันเลยก็ยกจนปวดแขนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับวิธีการตกปลาเนี่ยมันมีหลายวิธีนะฮะยังไงก็ลองลองปรับใช้กันดูซึ่งผลลัพธ์จะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมนะครับของพื้นที่นั้นๆยังไงก็ฝากไว้อีกวิธีหนึ่งละกันถ้าเพื่อนๆได้ลองนำไปใช้เนี่ยแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม
เหยื่อปลอมที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น กระดี่ผมเองนะครับ ก็เป็นสิบสองกรัมก็เอามายกบ้าง กอบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่วันนี้จะเน้นยกๆหน่อย อุ้ย พัน พันไปสายไปแล้ว เวลากดอัดกล้องมันไม่ค่อยเอานะครับเวลาปิด ทีไร นั่นตลอดแล้วแบตผมหมดแบต พอเราค้างไว้นานๆมันก็จะร้อนนะครับ แล้วแบตก็จะหมดนะครับ มันมีปลาแต่มันไม่เอา พยายามอยู่นะครับเพื่อนๆฮะ นั่นไง ใช่จริงด้วย ขึ้นนะครับตอนที่ฟองมันขึ้นนะ ตอนนี้เราก็กลับมาหลุมเดิมนะครับ โอ้ ไปที่อื่นไม่ไหวเลยครับร้อนจัดเลย มาลุ้นกันครับว่า มันจะมีตัวหรือเปล่านะครับปลากายที่ตามมานานแล้วนะฮะ วันนี้ผมมายกอย่างเดียวเลยครับ กดใหญ่ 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 โอ้โหกินหวานไปเลย นี่ครับ เฮ้ย โอ้ดีนะเนี่ยเรากดเนี่ย
A few moments later.
โดนจนได้ แต่คลิปไม่ได้ โดนจนได้ โอ้ย ไม่รู้ว่าคลิปเห็นหรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้เอาติด โอ้เสียดายมากเลย เสียดายคลิป ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ ผมพอดีแบตมันหมดแล้วก็ พอดีแบตมันหมดแล้วก็ แล้วก็เลยเอาชาร์จแล้วก็ตั้งกับพื้นไว้นะครับ ก็ นี่ฮะ โห ไม่รู้ว่าละ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยผม ผมเสียดายมากเลย พยายามตั้งนาน พยายามสำเร็จแล้วครับ แต่ว่า <laughs> คลิปอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
หมายนี้เป็นเหมือนเดิมครับเจอบอสทีไรก็พากันเงียบหมดเลย สรุปวันนี้นะครับผมทำสำเร็จนะครับก็ได้ปลากายนี่ตามที่คาดหวังไว้เลยนะฮะบอกเลยว่าดีใจสุดๆนะครับยังไงเดี๋ยวมีคลิปตามล่าปลากายมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกแน่นอนครับผมสุดท้ายนะครับขอแรงเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ